ก็สวัสดีทุกคนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมา สร้างรถเล่นๆกันเฉยๆนะคะ ก็ ถ้าเกิดใครทำไม่เป็นก็ทำตามได้นะคะ แต่มั่วๆนิดนึงนะคะ ก็ แป๊บนึงนะคะ ก็เดี๋ยวถึงขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ นี่นะคะก็เตรียมอุปกรณ์ก่อน อย่างแรกมี slime block ค่ะ แล้วก็มี block of redstone นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวหาก่อนนะคะ แล้วก็มี ไอ้นี้นะคะ แล้วก็เอาอันนี้มาทั้งสองอันเลยนะคะ ไอ้ pattern อะไรเนี่ยนะคะ เดี๋ยวนะคะ ผิด แล้วก็เอา ก็ไม่รู้เลยค่ะ เดี๋ยวก็ลองสร้างไปดูก่อนนะคะเผื่อมันจะมีแค่นี้นะคะ ก็แป๊บนึงนะคะ ก็ต่อนี้ก็ดูไปเลยนะคะ เพราะว่าเราจะไม่พูดแล้วนะคะ ไม่ตัดค่ะ แป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวได้แล้วค่ะ มันเป็นบล็อกใหม่ของอันนี้นะคะ อันนี้ยังเวอร์ชัน 0.15.0 อยู่เลยนะคะ ก็บล็อกใหม่ก็มีแค่อันเดียวนะคะ ก็แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยว นี่นะคะหยิบอันนี้ออกมา โอเคค่ะ ก็ต้องให้มันได้เป็นอย่างนี้นะคะ ก็แล้วเสร็จแล้วก็ต่อมาอีก2บล็อกนะคะ ก็ แล้วก็จะเป็นตรงหน้ารถนะคะ ก็ เดี๋ยวจะเสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวมาถึงขั้นตอนสุดท้ายก็จะตกแต่งรถนิดนึงนะคะ แล้วก็ข้างหน้าแล้วต่อไปก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะขยับได้จริงหรือเปล่าก็ไปดูของคนอื่นแล้วก็ดูก่อนนะคะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็ นี่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มตกแต่ง นี่นะคะ ตกตกค่ะ นี่นะคะก็ได้แล้วนะคะก็นี่นะคะ ตกเลยค่ะ ก็แป๊บนึงนะคะต้องวิ่งไปขุดนะคะมันเร็วมาก นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะนะคะ นี่นะ โอเคค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย